แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอรีวิว Scomadi Technica 200i ปี 2025 สำหรับช่อง Focus on Bike เป็นภาษาไทยมีการจัดเป็นย่อหน้าพร้อมหัวข้อ โดยมีความยาวไม่เกิน 3,500 ตัวอักษร ขีดขีดขีดรีวิว Scomadi Technica 200i ปี 2025 คลาสสิกผสมทันสมัยสไตล์สกูตเตอร์พรีเมียม สำหรับสายคลาสสิกที่หลงใหลในความเรียบหรูและประสิทธิภาพ วันนี้เราจะพามารู้จักกับ Scomadi Technica 200i ปี 2025 สกูตเตอร์ระดับพรีเมียมจากอังกฤษที่ผสมผสานดีไซน์เรโทรเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว โดยยังคงกลิ่นอายของความวินเทจที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เอาไว้อย่างครบถ้วน ขีดขีดขีด ดีไซน์ภายนอกหรูหราในแบบเรโทร Scomadi Technica 200i มาในสไตล์เรโทรที่โดดเด่นด้วยไฟหน้าทรงกลมใหญ่ ตัวถังโค้งมนลื่นไหลให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่ทันสมัยในคราวเดียว โครงสร้างผลิตจากเหล็กกล้าให้ความแข็งแรง พร้อมสีตัวถังให้เลือกหลากหลายทั้งแบบด้านและเงา ตอบโจทย์คนที่ชอบความเรียบแต่ดูแพง รายละเอียดต่างๆ อย่างกระจกมองข้างล้อแม็กและบังโคลนถูกออกแบบให้เข้ากันกับภาพรวมของตัวรถอย่างกลมกลืน ขีดขีดขีด ภายในและฟีเจอร์ทันสมัยทุกการขับขี่ ถึงแม้จะดูวินเทจแต่ฟีเจอร์ภายในไม่ธรรมดา Technica 200i มาพร้อมกับเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการแสดงผลครบทั้งความเร็ว ระดับน้ำมันและระยะทางพร้อมพอร์ต USB สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนเบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบรับกับสรีระของผู้ขับขี่ ให้ความนุ่มนวลทั้งในเมืองและเดินทางไกล ใต้เบาะยังมีพื้นที่เก็บของขนาดพอเหมาะ เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ขีดขีดขีด สมรรถนะและเครื่องยนต์ขับสนุกทุกเส้นทาง Scomadi Technica 200i ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 181 cc แบบหัวฉีด EFI ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดประมาณ 11 กิโลวัตต์หรือราว 15 แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ประมาณ 7,500 รอบ นาทีมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้ไวเร่งแซงได้ดีแม้บรรทุกผู้ซ้อนสมรรถนะถือว่าเพียงพอสำหรับการขี่ในเมืองหรือออกต่างจังหวัดได้อย่างสบาย ขีดขีดขีด ระบบความปลอดภัยมั่นใจได้ทุกสถานการณ์ ระบบเบรกหน้าหลังเป็นแบบดิสเบรกพร้อมระบบ CBS Combined Braking System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและหลังอย่างสมดุล ทำให้หยุดรถได้มั่นคงมากขึ้นแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉินระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและหลังแบบคู่ ช่วยดูดซับแรงสะเทือนได้ดีทำให้การขับขี่นุ่มนวลไม่สะเทือนมากบนถนนครุขระ ขีดขีดขีด จุดเด่นที่ทำให้แตกต่าง สิ่งที่ทำให้ Scomadi Technica 200i โดดเด่นกว่าใครคือ คาแรคเตอร์ที่ชัดเจนในความวินเทจและการประกอบที่เน้นคุณภาพระดับพรีเมียม ผสมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคปัจจุบัน ทั้งยังเป็นแบรนด์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์สูง เหมาะกับผู้ที่ต้องการสกูตเตอร์ที่ไม่เหมือนใคร ขีดขีดขีด ราคาและความคุ้มค่า ในปี 2025 นี้ Scomadi Technica 200i วางจำหน่ายในประเทศไทยในช่วงราคาประมาณ 109,000 ถึง 115,000 บาทแล้วแต่สีและดีลเลอร์ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับผู้ที่มองหาสกูตเตอร์ระดับกลางพรีเมียม ที่มีสไตล์เฉพาะตัวและคุณภาพการผลิตจากยุโรป ขีดขีดขีด สรุปสำหรับคนรักความแตกต่าง ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่หลงใหลในความคลาสสิก แต่ไม่อยากทิ้งความทันสมัย Scomadi Technica 200i ปี 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรลองสัมผัส ด้วยดีไซน์โดดเด่นฟีเจอร์ครบระบบขับขี่มั่นคง และบุคลิกที่ไม่เหมือนใคร จึงเหมาะทั้งขี่ในชีวิตประจำวันหรือใช้ในวันหยุดแบบสบายๆ ขีดขีดขีด หากต้องการให้ปรับสไตล์หรือต้องการแยกเป็นสคริปต์สำหรับอ่านในคลิปเพิ่มเติม บอกได้เลยนะครับ